อาจารย์สมชายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ จากจีนเมื่อวานวันนี้มายุโรปกันแล้วฮะ
ครับ เดินทางไกลเลยนะ
ครับผม <laughs> ครับ วันนี้อาจารย์อยากจะมาดูมิติของยุโรปนะครับ กับความท้าทายที่ตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบจากความยืดเยื้อของสงครามยูเครน
ครับ
นั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจเองก็หนักเหมือนกัน
ได้ครับ คืออย่างนี้ครับ ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเนี่ย สเปนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นประธาน นะครับของสหภาพยุโรปนะครับ ทีนี้คำว่าประธานสหภาพยุโรปนะฮะต้องทำความเข้าใจเพราะว่ามันซับซ้อนมาก ก็คือมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าประธานาธิบดีหรือประธานของ European Union อันนี้นะครับคนที่เป็นประธานเนี่ยจะได้รับการเลือกตั้งทุกๆ2ปีครึ่ง ต่ออายุได้1ครั้ง ปัจจุบันก็คือนายมิเชลนะครับ คนคนนี้ก็เป็นอดีตนายก อันนี้เป็นประธานของ European Union ทีนี้มันอีกอันหนึ่ง เขาเรียกว่านะครับ Council of European Union ฟังงงไหมครับ European Council นะครับเป็นชองมิเชล แต่ถ้าเป็น Council of European Union ซึ่งภาษาไทยเหมือนกันเป็นประธานคณะมนตรี คนที่เป็นประธานนั้นคือใน ประเทศคือนายกรัฐมนตรีของสเปนทุกๆ6เดือนนะครับทีนี้ตัวที่เราเรียกว่า Council of European Union เนี่ยมันจะมีความหมายสำคัญมาก เพราะว่า มันจะมีการตกลงกันนะฮะตั้งแต่ สนธิสัญญากรุงลิสบอนก็คือ3ประเทศนะครับจะมีการตกลงกันล่วงหน้า ทำ schedule นะครับปีครึ่งสเปนตอนนี้ครึ่งปี หลังจากนี้ตั้งแต่วันที่1ปีหน้าครึ่งปีต่อไปก็จะเป็นกรุงเบลเยียม หลังจากนั้นครึ่งปีต่อไปเป็นฮังการี3ประเทศนี้เขาเรียก trio เนี่ยต้องมาทำ agenda ที่เรามาจะคุยกันวันนี้ด้วยทำ agenda ทีนี้ไอ้บทบาทที่สำคัญก็คือถ้ามีการประชุมในระดับเขาเรียกว่า summit ตัวประธานคือใน มิเชลชองมิเชลที่เป็นประธาน ทีนี้ตัวประธานของ เปโดรโรเปสเนี่ยนะครับของเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นประธานของสหภาพยุโรปในครึ่งปี แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นสหภาพยุโรปทางด้านเขาเรียกว่า Council of European Union ซึ่งสมัยก่อนก็คือเป็นคณะมนตรีซึ่งประกอบด้วยรัฐมนตรีต่างๆ ตอนนี้สเปนจะเป็นประธานนึกออกไหมครับมันจะซับซ้อนมากเลย แต่ว่าที่เราคุยกันอันนี้นะครับ ก็เพราะว่า ตอนนี้ทางสหภาพยุโรปเนี่ยกำลังมีการเตรียมการเพื่อเผชิญกับสิ่งที่เขาเรียกว่าท้าทายนะครับที่คุณตะกี้นี้ได้พูดถึง การท้าทายเรื่องแรกที่สเปนตอนนี้เขานั่นอยู่ก็คือข้อแรกเลย เขาจะเน้นเรื่อง green เพราะฉะนั้นสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นส่วนแรกที่เขาคิดว่าเขาจะเน้นเรื่อง green อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเขาเองก็ชักจะไม่พอใจที่อเมริกาเนี่ยไปแย่งซีนเขานะครับไอตัว Inflation Reduction Act อันนี้ที่ไป subsidize เรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ยทางยุโรปเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านยุโรปก็จะต้องการที่จะเน้นอันนี้เป็นอันแรกที่เป็น agenda นะครับ Agenda ที่2นะครับก็ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือที่มันมีหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่คุณพูดถึงเรื่องของยูเครน
อืม
เรื่องยูเครนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่มีปัญหาเรื่องสนับสนุนอย่างเดียวอันนี้สนับสนุนเนี่ยเรารู้กันแล้วติดตามข่าวอยู่เรื่อยแต่เขากำลังเตรียมการในเรื่องของว่าหลังจากที่ยูเครนจบเรื่องสงครามแล้วเนี่ย ยูเครนเนี่ยครับจะต้องเข้ามาเป็นสมาชิกของ EU อันนี้สำคัญมากพอเข้ามาเป็นสมาชิก EU เนี่ยตอนนี้ก็บอกว่าโอเคเลยคุณนะเป็นแคนดิเดต แต่นะครับเรามาวิเคราะห์ดูคุณวารินคุณรู้ไหมครับการจะเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปเนี่ยคุณว่ากินเวลานานเท่าไหร่เท่าที่คุณมีประสบการณ์ดู
โอ้ โอ้ นานไหมครับอาจารย์หลายๆคนก็รอมานานเอาไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับอาจารย์
เอาง่ายๆได้หรอ
มันมีการเมืองเข้ามาแทรกตุรกียังเข้าไม่ได้เลยป่านนี้แล้วเนี่ย
ใช่เลยใช่เลย เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศเนี่ยนะครับกว่าจะเข้าได้เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นกลุ่มประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับจะต้องอย่างยกตัวอย่างไอ้กลุ่มที่เข้าไปพวกโปแลนด์เนี่ยต้องตั้งหลักในประมาณ10กว่าปี
อืม
และในการตั้งหลักนั้นเขาก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งเขาเรียก Association Agreement เป็นข้อตกลงสมาพันธ์ซึ่งจะมี2แบบแบบหนึ่งก็เป็นข้อตกลงแต่ไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกกับอีกอันหนึ่งเป็นการเตรียมการให้ประเทศเหล่านี้ เข้ามาเป็นสมาชิกซึ่งใช้เวลาเป็น10ปี เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะที่ทางด้าน อะไรครับยูเครนบอกเฮ้ยขอ fast track fast track เป็นไปไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมการนะทีนี้เตรียมการเนี่ยมันเพราะอะไรครับเอาง่ายๆเลยในการเตรียมการเนี่ยแค่ตัวที่ว่าหนึ่งในองค์ประกอบเข้าเป็นสมาชิกต้องเป็นเขาเรียกว่า common market เปิดเสรีสินค้าบริการเงินทุนและแรงงานแค่นี้ตายชักเลยเพราะว่าอะไรครับคุณจะต้องปรับแรงงานของคุณเพราะว่าถ้าไม่ปรับเนี่ยจะเหมือนกับที่ถ้าคุณเป็นแรงงานแล้วเข้าไปนี่นะจะใช้สิทธิ์เหมือนกับเป็นคนทั่วไปคนอังกฤษมันยังไม่พอใจเลย เพราะฉะนั้นอันนี้แค่ตัวนี้อย่างเดียวนะปรับเรื่องของแรงงานเนี่ยก็ตายแล้วนึกออกไหมครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่จะน่าสนใจก็คือว่า
อืม อืม
ตอนนี้นะครับคุณลองเดาที่ว่ามีคนที่อยากจะเข้า EU สมัครเนี่ยสักกี่ประเทศลองเดาดู
เดี๋ยวนะตอนนี้ก็20กว่าประเทศใช่ไหมครับ27 28ประเทศยัง
ตอนนี้27ตอนนี้27นะฮะครับโอเคอังก
ตอนนี้ 27อังกฤษออกไปแล้ว
ฤษอยู่ 28ดีครับใช่
อืม
รู้ไหมตอนนี้กลุ่มอะไรครับกลุ่มเบลคาน
อืม
นะครับกลุ่มเบลคานนี่กลุ่มไหนตอนนี้มี7ประเทศนะบางประเทศเข้าไปแล้วโครเอเชียเข้าไปแล้วนะโครเอเชียบอสเนียเฮอร์เซโกวีนายังไม่ได้เข้าเซอร์เบียยังไม่ได้เข้า
ตะวัน ตะวันออกนะฮะ อืม อืม โคโซโว
สโลเวเนียเข้าไปแล้วโคโซโวนี่คงยังไม่ได้เข้าเพราะว่าสเปนไม่ให้เข้าแน่ๆเพราะว่าสเปนไม่เห็นด้วยกับเรื่องที่มีการแยกแผ่นดินนึกออกไหมครับแต่ที่กำลังรออยู่นะฮะก็คือเซอร์เบียนะครับ
อืม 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 อืม
บอสเนียเฮอร์เซโกวีนา นอกจากนั้นก็ยังมียูเครนนะครับจอร์เจีย
อืม มอลตาเข้ายังฮะ
มาลโดวา คิดออกนะ เพราะฉะนั้นพวกนี้อันนี้เบาขานกับไม่ใช่เบาขานนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นรอกันทีนี้ถ้าสมมุติว่าอีกหน่อยนะครับพวกนี้กว่าจะเข้าได้เนี่ยเป็น10ปีเมื่อเข้าได้แล้วทำไง กลไกของไอ้ตัวสหภาพยุโรปต้องปรับนะ คุณราเชลลองว่าดูครับเอาง่ายๆนะครับต้องปรับยังไง ตอนนี้คณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับประกอบด้วย27คน
อืม
ประเทศละ1คนถ้าเกิด30กว่าคนอ่ะไหวไหมวะ เป็น30กว่าคน ตายชักเลย
อืม
นะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งอ่ะต้องปรับแล้วครับ ข้อ2นะครับอันนี้อันข้อ2เราลองวาดภาพดูนะครับว่า ไอตัวการตัดสินใจนะครับของการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและต่างประเทศเนี่ย มันส่วนใหญ่จะตัดสินใจด้วยมติเอกฉันท์
อืม
เพราะฉะนั้นขอดูความเอกฉันท์ประเทศเดียวมันวีโต้ได้ดูตัวอย่างที่เกิดเรื่องของยูเครนนี่ครับปรากฏว่าฮังการีไม่เห็นด้วยพี่แกนี่ครับวีโต้หลายเรื่องเลย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังปรับว่าบางเรื่องต้องเป็นเสียงข้างมาก
อืม อืม
เรื่องนี้บางประเทศก็ไม่ยอมอันนี้เป็นอันที่สองเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ต้องมีการคุยกันว่าเฮ้ยในการจะต้อนรับพวกนี้ประเทศพวกเราจะปรับยังไงวะเนี่ยไม่ใช่รับเข้าไปแล้วมันทำให้พังได้นะถ้ามันอยู่ที่ตรงนี้อันนี้สองเรื่องไปแล้วนะ
อืม อืม อืม
คุณลองเดาซิว่ามันมีเรื่องอะไรครับที่เราสังเกตจากโลกอะที่มันกระทบนะ
โอ้ก็คือ
ลองคิด
แม้แต่ใน EU ตอนนี้เองอะครับอาจารย์มันก็มีแค่16ประเทศประครับที่ใช้ยูโรอะฮะเรื่อง currency อะครับมันไม่ใช่ว่าใช้ได้กันทั่วทุกประเทศนะฮะฐานเศรษฐกิจมันยังไม่เท่ากัน
อ๋อ
หรือเปล่าฮะอ่า
อันนี้ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย โครเอเชียเข้ามาเป็น20ประเทศแล้ว นะครับแต่ตอนนี้ไม่เป็นไร
อ่าอ่า
เพราะว่าไอ้ตรงนี้นะครับประเทศไหนบางประเทศมันไม่อยากเข้า
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างเข้าได้แต่ไม่อยากเข้านะครับยกตัวอย่างอย่างสวีเดนนะครับไอ้พวกที่อยู่สแกนดิเนเวีย
อืม อ่า
มีฟินแลนด์เท่านั้นเองที่ใช้นะครับแต่ไม่เป็นไรแต่ตัวที่คุณพูดนะมันจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ว่า
อืม
มีการรวมกันเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับถ้าเป็นสหภาพยุโรปหนึ่งในนั้นที่จะเป็นเงินสกุลยูโรแต่ไม่จำเป็นฮะต้องเคารพต่อเขาเรียกว่า
ไม่จำเป็น
เขาเรียก Growth and Stability Pact นะครับเป็นไทยข้อตกลงว่าด้วยการเติบโตและเสถียรภาพซึ่งกำหนดไว้ว่าประเทศที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่าเข้าสู่เงินสกุลยูโรต้องดำเนินหนึ่ง งบประมาณขาดดุลต้องไม่เกิน 3% หนี้สาธารณะต้องไม่เกิน60 ทีนี้พอเกิดเรื่องของวิกฤตนะครับจำได้ไหมเกินเงินสกุลยูโร
อืม อืม
ทางด้านแมคเกลเนี่ยเล่นงานกรีกซะหัวกรีกเกลียดมากเลยเยอรมันเพราะว่ากรีกนะจะขออะไรขอผ่อนผันเรื่องของหนี้สาธารณะเพราะไม่ฉะนั้นต้องตกงาน
อืม
40 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะไอ้ตัวนี้เองแต่ว่าพอเกิดโควิดแมคเกลตอนนั้นยังอยู่นะครับก็ยังบอกโอเคผมผ่อนผันให้ว่าก็เลยหนี้สาธารณะนะมันบานขึ้นมาที่ 100% ต่อ GDP แต่ตอนนี้ประเทศต่างๆเหล่านี้แบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งทางเหนือเป็นพวกที่ประหยัดกำลังโจมตีทางใต้คือฝรั่งเศสสเปนอิตาลีเป็นพวกที่อะไรใช้จ่ายกำลังทะเลาะกันแล้วครับเพราะว่าทางกลุ่มทางเหนือนะครับบอกว่าให้ต้องกลับมาที่60ใหม่
อืม อืม อืม
ไอ้ทางใต้ก็บอกให้60ยังไงไหววะเพราะ 60เนี่ยนะครับยิ่งอิตาลีบอกว่าไม่ไหวประชาชนเนี่ยจะไม่พอใจ
อืม
เพราะอะไรครับมันต้องขยายปรับตรงนี้ก็มีการทะเลาะกันที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในการประชุม6 เดือนเนี่ยก็ต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยจะลงท้ายยังไงนี่ข้อ3นะครับ
อืม
ข้อ4นะครับเราลองดูข้อ4ซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับจีน
อืมอืม
นะครับคุณลองเดาได้ไหม
ก็เมื่อวานนี้อาจารย์ก็พูดถึงนโยบายกฎหมายของจีนที่อนุญาตให้สีจิ้นผิงดำเนินการต่างประเทศเป็นกฎหมายได้เนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
และวันนี้
ว่าจะเลือกจีนหรือจะเลือกสหรัฐล่ะฮะ EU สหรัฐก็เป็นพันธมิตรอืม
โอเค อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่วันนี้จีนออกกฎหมายกำลังจะออกนะยังไม่ได้ออกที่จะไม่อนุมัตินะครับคุม
อ๋อ
export ไอ้สินค้าที่ก็ว่าแร่ที่เขาเรียกว่าอะไรครับแร่ที่สำคัญสำหรับทำไอ้พวกชิปอะ หนึ่งในเจอร์เมเนียมอะไรต่างๆซึ่งอันนี้จะกระทบกับยุโรปกับอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นทางด้านยุโรปก็ต้องมาคุยกันเฮ้ยตกลงจะเอายังไงวะเนี่ยในกรณีนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับท่าทีของจีน
อืม อืม อืม
และหนึ่งในนั้นที่เราคุยกันนั้นท่าทีของเขาที่ต่อจีนจะไม่ได้เหมือนในอเมริกาแต่บางเรื่องก็ต้องอะไรครับต้องเล่นงานจีนเหมือนกันเพราะว่ามันกระทบกับเขา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญ อันนี้สี่เรื่องแล้วนะครับ เรื่องที่ห้านะครับเรื่องที่ห้า
ครับ migrant ผู้อพยพผู้อพยพป่ะฮะ
คิดออกไหมครับ อ๋อดีมากเลยดีมากเลย
ฮะ
ใช่เลยเรื่องอพยพเราลองวาดภาพดูนะครับเกิดอะไรขึ้น ตอนที่เกิด 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยคนอพยพจากแอฟริกาใช่ไหมก็เข้ามาที่ตุรกี จากตุรกีก็มาที่ไหนมายุโรปเลยแล้วพอยุโรปปั๊บเพ่นไปไหนรู้ครับเพ่นไปเยอรมัน
เยอรมนี
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพ่นไปหลายประเทศหลายประเทศก็มีการรู้สึกว่าอย่างเช่นเองไม่ต้องมาเลยประเทศเหล่านี้ก็มีประเทศอะไรโปแลนด์
ออสเตรีย
ฮังการี
อืม
นะออสเตรียก็บอกอะไรเองไม่ต้องมาเลยแต่ทางเยอรมันเขาเคารพสิทธิมนุษยชนน่ะ เฮ้ยต้องมา
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเยอรมันตอนนั้นรับเป็นล้านคนเลย
อืม
แต่ว่ารับเป็นล้านคนประเทศเขาก็ไม่พอใจนะฮะเพราะรับขึ้นมาปั๊บเนี่ยโอ้โหเยอะแต่สิ่งที่เขารับก็เพราะว่าจริงๆแรงงานก็ไม่พอด้วยต้องยอมรับ
อืม อืมอืม
นะครับแต่ก็ต้องเกี่ยวข้องอันนี้ทีนี้อันนี้เกิดขึ้นว่าเมื่อเป็นแบบนี้นะฮะมันจะมีประเด็นปัญหาว่านะครับว่าจะบริหารตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่าบางคนก็บอกแชร์กันว่าถ้ามาปั๊บก็แบ่งกันไปโปแลนด์กับทางด้านนี้ไม่เอาใช้เวลาหลายปีครับก็เลยมาตกลงกันที่เรียกว่า เรื่องของ ข้อตกลงว่าด้วยเรื่องของการลี้ภัย ซึ่งอันนี้พอตกลงกันได้ก็จะมีการกำหนดเลยว่าขั้นตอนเนี่ยถ้ามันมีลักษณะนี้เข้ามาแล้วนะครับประเทศไหนจะรับได้ขนาดไหนยังไงขึ้นมาบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าโปแลนด์กับทางด้านฮังการีไม่เห็นด้วย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมาคุยกันเพราะเรื่องนี้สำคัญมากและนี่ก็เกี่ยวข้องกับตุรกีด้วยเพราะว่าตุรกีนะครับเขาเป็นตัวที่จะมาเปิดก๊อกไง
อืม อืม
ถ้าเปิดก๊อกตูมปั๊บนะครับไม่เห็นด้วยกับ
อืม
EU เล่นงาน EU ปล่อยปั๊บ เข้ามาที่ EU เป็นล้านๆเลยเพราะที่ EU ถึงกลัวหรือเกรงใจ
อืม
ตุรกีมาก นะครับเพราะตุรกีเนี่ยมีอำนาจต่อรองในเรื่องนี้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นในกรณีก็ตกลงกับตุรกีบอกโอเคผมให้เงินคุณก้อนหนึ่งนะ
อืม อืม
แล้วคุณก็คุมคนอยู่ที่ตรงนั้นได้ไหมอย่าให้มาเปิดก๊อกมาที่ตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนนั้นตุรกีก็บอกได้แต่มันตกลงต่อเฮ้ยถ้าได้นะผมขอเชงเก้นนะเว้ย
อืม อืม
นี่บอกครับ
ก็ไม่ให้เขาสักทีอืม
อันนี้ก็ ใช่ครับแต่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องตกลงกับอีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำคัญมากก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง EU กับอะไรครับลาตินอเมริกา
อืม
และเซแลกเซแลกเนี่ยย่อมาจากคำว่านะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ Community เป็นภาษาสเปน Community for Latin America and Caribbean
อืม
นะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าประเทศจีนนะครับกับประเทศรัสเซียเนี่ยกำลังขยายอิทธิพลไปยังกลุ่มประเทศเหล่านี้
อืม
ซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้มันควรจะเป็นส่วนหนึ่งของลาตินอเมริกาเพราะคุณสังเกตดูลาตินอเมริกาเนี่ยสเปนเนี่ยคิดดูนะครับในลาตินอเมริกาเนี่ยพูดภาษาสเปนเกือบหมดเลยยกเว้นบราซิลนะครับที่พูดภาษาโปรตุเกสนี่ก็ครับกลับไปประเทศทะเลกลางก็พูดฝรั่งเศสบ้างแต่ว่าทั้งหมดเลยเพราะปรากฏว่าทางด้าน
อืม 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 อืม
EU ตอนนี้นะมีความรู้สึกว่าเสียศูนย์เพราะอะไรครับการลงทุนนะครับอันดับหนึ่งการค้าเนี่ยกลายมาเป็นจีนแล้วเพราะจีนขยายเพราะฉะนั้นทางด้านของสหภาพยุโรปตอนนี้ภายใต้การเป็นประธานของทางด้านสเปน
อืม
จะต้องมีการดำเนินมาตรการนี้เพราะฉะนั้นก็มีออกยุทธศาสตร์เกี่ยวข้องกับลาตินอเมริกา ซึ่งก็จะมีการคุยกันที่ตรงนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าคิดนะครับ สเปนเนี่ยกำลังจะมีการเลือกตั้ง
อืม
นึกออกครับเพราะว่าอะไรครับ
อืม
เพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยปรากฏพรรครัฐบาลคือสังคมนิยมแพ้ นะครับทางด้านของขวาเนี่ยพวกเขาเรียก Partido Popular เนี่ยชนะร่วมกับพวกขวาจัดพวก
อืม
Vox นะครับภาษาสเปนเขาเรียก
อืม
Vox
อืม
ซึ่งอันนี้เลยทำให้เปโดรโลเปสเนี่ยประกาศนะครับยุบสภาวันที่ 23 จะเลือกมันก็จะมีปัญหาถ้าเขาเกิดแพ้คนที่เป็นประธานเนี่ยเปลี่ยนนายกอ่ะ
อืม อืม
นะครับว่า ไม่ใช่นายกเปโดรเลยนะ เพราะฉะนั้นคนก็มองดูอยู่มันก็แปลกอ่ะเพราะว่าอะไรเป็นประธานปั๊บนะครับเกิดมีการเปลี่ยนแปลงปั๊บเนี่ยเปลี่ยนนายกแต่จาเชนด้าไม่เปลี่ยนแต่ครับอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนอาจจะมีความรู้สึกแปลกๆเพราะว่าในลักษณะนี้มีการเปลี่ยนนายกถ้าเกิดมันแพ้ซึ่งโอกาสแพ้ก็มีอยู่ไม่น้อยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องลาตินอเมริกาที่กำลังคุยกันอยู่กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญ
อืม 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 อืม
ใครจะเชื่อครับประเทศของสหภาพยุโรปเนี่ย เน้นเรื่อง ประชาธิปไตยเสรีนิยม แต่วันนี้ นะครับ คุณวาลินลองดูดิมีประเทศที่ทำท่าจะเป็นเผด็จการไหมในสหภาพยุโรป
โอ้ยฮังการีไงฮะ
Exactly และอะไรอีกประเทศหนึ่ง
อืม มา
ใกล้ๆกันอ่ะ
เช็กเหรอฮะ
ใกล้ๆกัน
สโลวาเกียเช็ก
ไม่ใช่เกือบแล้วคุณจะรู้จักดีโปแลนด์
อ๋อโปอ๋อโปแลนด์โปแลนด์อ่า
ครับสองประเทศนี้ทำไมเป็นอย่างนี้คำว่าการที่จะเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับคุณต้องเป็นประชาธิปไตยเสรีนิยม เพราะฉะนั้นสังเกตดูนะครับ กรีกนะครับตอนเป็นเผด็จการเข้าไม่ได้แต่เขาพอเลิกเผด็จการ1981เข้าสเปนต้องรอจนกระทั่งฟรังโกไปแล้ว มีรัฐธรรมนูญแล้วฟรังโกไปนะเสียชีวิตตอน1975มีรัฐธรรมนูญ1978สเปนกว่าจะเข้าได้1986ครับ
อืม อืม อื
เหมือนกับโปรตุเกสเพราะต้องประชาธิปไตยทีนี้ปัญหาคือว่าฮังการีกับโปแลนด์เนี่ยตอนเข้าก็รักษาประชาธิปไตยแต่พอเข้าไปแล้วพี่แกกลายพันธุ์เป็นเผด็จการ
ม
ถามว่ากลายพันธุ์เป็นเผด็จการเพราะอะไรพอคุณได้เสียงข้างมากใช่ไหมคุณก็เข้าไปอะไรครับเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรครับเข้าไปแทรกแซงทางด้านศาลสูง เช่นไปอะไรครับมีการจัดตั้งศาลสูงอ่ะก็เข้าไปอะไรครับเข้าไปแล้ว ไม่แบ่งแยกอ่ะไปลักษณะ interfere ในด้านของอะไรตุลาการ
อืม
สองมีการอะไรครับ ละเมิดสิทธิมนุษยชนเรื่องพวกไหนครับที่เราได้ยินเนี่ยอะไรครับเกย์ นะครับ trans อะไรครับ
LGBT ทั้งหมดแล้วล่ะครับ
LGBT ทั้งหมดซึ่งอันนี้ทางสหภาพยุโรปถือว่า
อืม
ในกรณีละเมิดสิทธิมนุษยชนเพราะสหภาพยุโรปก็ทำไงครับเล่นงานสองประเทศนี้ด้วยการรั้งงบประมาณไว้ส่วนหนึ่งนะครับงบประมาณส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาใช้กับสองประเทศนี้กำลังถูกเล่นงานเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนต้องมาคุยว่าเฮ้ยและที่น่ากลัวคืออะไรครับ อีก2 6 เดือนฮังการีจะเป็นประธานนะ
สนุก
นึกออกไหม <laughs> พอเป็นประธานคนก็ยังบอกให้คนอื่นได้ไหมวะเนี่ย เห็นไหมครับก็ออกมาที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหา
อ่า
ครับเชิญครับ
เพื่อไม่ให้สับสนอาจารย์ครับนี่คือ Council of European Union ถูกไหมครับที่ว่าเป็นประธานกันคนละ6 เดือนแล้ว ฟอนเดอร์เลเยนนั้นยังไงฮะนั่นคือ European Commission ถูกไหมครับนั่นคือยาว
อันไหนครับอันไหน
ฟอนเดอร์เลเยนเนี่ยครับผมอุร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนที่อยู่ที่เบลเยียมอะที่บรัสเซลส์
อ๋อไม่ครับ ดีมากดี ดีดีมากเลยอันนี้เพื่อประชาเพื่อคนฟังคือผู้นำของEU นะฮะเราจะได้เห็นอันที่หนึ่งก็คือประธานก็คือชามิเชล
อ่า
ซึ่งเริ่มมีตั้งแต่ เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญไม่ใช่รัฐธรรมนูญว่าข้อตกลงลิสบอน2009อันที่สองทางด้านเลเยนเนี่ยนะครับเป็นประธานกรรมาธิการ
อืม
นึกออกครับมันประธานกรรมาธิการเนี่ยจะมีหน้าที่กรรมาธิการจะมีหน้าที่เสนอกฎหมาย
อืม
นะครับแล้วก็นักเสนอกฎหมายนะครับแล้วก็การ อนุมัติกฎหมายเนี่ยจะเป็นโดยร่วมกันระหว่างคณะมนตรีนะครับกับทางด้านของอะไรคณะมนตรีในที่นี้ก็คือ Council of European Union อันนี้สำคัญนะ
อืม
แล้วกับอีกอันหนึ่งก็คือทางด้านรัฐสภาโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนะเขาก็มีการปรับนะครับจริงๆระยะแรกๆไม่เท่ากันเขาเลยปรับลักษณะนี้ว่าให้เท่ากับอายุของรัฐสภายุโรปเป็น5ปีเพราะตอนนี้ตั้งแต่สนธิสัญญากรุงลิสบอนก็เลย
อืม อืม
ไอตัว President ก็คือชามิเชลก็5ปีแต่ทุกๆ2ปีครึ่งนะครับก็จบแล้วก็ทำอีกการต่อทางอุสุลาอันเดรสก็5ปีซึ่งปีหน้าจะหมดแล้วจะเป็นช่วงระยะเวลาเดียวกับทางด้านรัฐสภาที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าในระยะหลังเนี่ยเขาต้องการปรับให้สหภาพยุโรปเนี่ยเหมือนกับระบบรัฐสภาพูดง่ายประธานของคณะกรรมการต้องเป็นเสียงข้างมากที่อยู่ในรัฐสภายุโรปเพราะฉะนั้นเขาเลยมีการปรับไอ้ตัว ระยะเวลาเพราะฉะนั้นในกรณีคือพอมีเลือกรัฐสภายุโรปแล้วพรรคต่างๆนะครับในสภายุโรปถ้ามีเสียงข้างมากก็อาจจะมีการเสนอนะครับคนที่จะเป็นประธานกรรมาธิการซึ่งจะต้องอะไรเสนอแนวนโยบายเพียงแต่ว่าหลังสุดนั้นมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าเสียงข้างมากชักแตกมาครองก็เลยยัดใครครับชอบใจอุสุลาอันเดรสเก่งมากเข้าไปเลย นะครับทั้งที่จริงๆก็ไม่ได้เสียงข้างมากนะแต่ก็ต้องยอมรับขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นผู้นำของสหภาพยุโรปจะมีหนึ่งนะครับก็คือประธานที่เขาเรียกว่าชาญมิเชลสองในฐานะที่สเปนเป็นประธานทุก6เดือนนะครับประธานทุก6เดือนอันนี้นะครับจะเป็นประธานในแง่ของเขาเรียก
อืม
Council of European Union ก็คือคณะมนตรีต่างๆเหล่านี้กับที่3ประธานทางด้านกรรมาธิการและที่ประธานกรรมาธิการเนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งเช่นเดียวกับชามิเชลก็มีเรื่องทะเลาะจำมันได้ปีที่แล้วปรากฏว่าไปที่ตุรกีปรากฏว่าเออร์แอนเดรสเนี่ยยืนอยู่เฉยๆปรากฏว่า
อืม
ยั่วชักยั่วเพราะชางมิเชลไม่ยอมที่จะพูดง่ายบอกให้นั่งนะครับทางตุรกีก็เหมือนกันโดยถูกต่อว่าหนักเลยว่าเฮ้ยมันเลือกอะไรครับมีปัญหาเรื่องของความไม่ยุติธรรม
สตรี
จะเรื่องสตรีจำได้ไหมครับเพราะว่าอุสุราอันเดรสเขาถือว่าเขามีศักดิ์ศรีพอๆกับคณะมนตรี
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นใครใหญ่กว่าก็ต้อง มาดูกันเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น3หัวครับที่ทำให้เกิดการสับสนขึ้นมาได้นะครับอุสุราอันเดรสเนี่ยประธานค่ะใช่ครับ
อืม ก็คือ ก็คือสองหัวเนี่ยอยู่5 ปีแต่ว่าอีกหัวหนึ่งนี่คือเวียนกันทุกๆ6 เดือน
ใช่เลยทุกๆ6เดือนและทุกๆ6เดือนนั้นจะเกิดกันนะว่าเป็น
อืม
trio เนี่ยจะกำหนดไว้ก่อนเลยว่าจากนี้ไป18เดือนน่ะ6 เดือนคือไหนอย่างเช่นตอนนี้นะครับ
อืมอืม
ของรุ่นเก่านะก่อนหน้านี้รุ่นเก่าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือฝรั่งเศสเช็กโกหลังสุดสวีเดนจากสวีเดนนะก็มาสู่สเปนละนะครับจากสเปน
สเปน อืม
อีก6เดือนข้างหน้าก็คือวันที่1มกราคมปีหน้าก็จะเป็นเบลเยียม แล้วก็วันที่1กรกฎาคมจะเป็นฮังการี
อืม อืม
แต่ละไอ้สามหัวเนี่ยมาตกลงกันด้าน agenda ที่เราคุยกันวันนี้
อ่า
นะครับเพื่อที่จะให้เกิดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอีกส่วนหนึ่งก็คือขณะที่เราคุยกันอยู่นะครับสหภาพยุโรปมันมีความก้าวหน้าอยู่ในระดับหนึ่งก็คือว่าในด้านความมั่นคงมีการรวมตัวกันในการจัดซื้ออะไรครับอาวุธเพื่อให้กับยูเครน
ครับ อืม
นึกออกไหมครับถือว่าเป็นการรวมตัวที่มั่นคงมากขึ้นเยอะเลยครับสุดท้าย มันมีอันนึงที่ไม่ทราบว่าคุณเคยได้ยินไหมที่เขาเรียกว่า next generation นะครับ next generation fund ก็คือเป็นลักษณะพิเศษขึ้นมาคือจัดตั้งกองทุน750,000นะครับเพื่อที่จะมาจากการระดมเงินร่วมกันของประเทศเพื่อมาช่วยประเทศต่างๆเรื่องโควิดซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสหภาพทางด้านการคลังที่กำลังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในสหภาพยุโรปครับเพราะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ บทบาทของสหภาพยุโรปที่ทางสเปนเนี่ยกำลังทำหน้าที่เป็นประธานใน6เดือนจากนี้ไปครับ
แล้วถ้าเกิดสเปนแพ้เลือกตั้ง เราต้องเปลี่ยนตัวสภาประธานคนนี้ใน EU ด้วยไหมครับ
ก็เปลี่ยนตัวประธานจากไอตัวเปโตรโลเปสเนี่ยก็มาเป็น
เป็นคนที่ได้รับเลือกตั้ง
ใช่ครับแต่ว่าในกรณีที่เป็นประธานคณะมนตรีที่เราเรียก
อืม
summit เนี่ยยังไงชางมิเชลก็อยู่ในนั้น
อ่ะ
นึกออกครับเพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเป็นประธานใน6 เดือนก็เป็นสเปนอยู่แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีการประชุมในอีกระดับหนึ่งเขาเรียกว่า Council of European Union ไม่ใช่ European Council นะครับ European Council เนี่ยเป็นชางมิเชลถ้า Union of the Council of the European Union สเปนเป็นประธานแล้วก็ประธานในนี้ก็ประกอบด้วยอะไรรัฐมนตรีคณะต่างๆโดยที่สเปนเนี่ยเป็นประธานยกเว้นถ้าเป็นการตกลงกันเรื่องความมั่นคงกับต่างประเทศคนที่เป็นประธานชื่ออะไรครับกลายมาเป็นเขาเรียกว่าตัวแทนระดับสูงทางด้านต่างประเทศซึ่ง ในโจเซฟโบเรลเนี่ยก็เป็นคนสเปนแต่อันนี้ก็มาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน นึกออกไหมมันสับสนที่ตรงนี้
ทำไมต้องทำโครงสร้างให้มันซับซ้อนวุ่นวายขนาดนี้ด้วยครับ
เพราะว่าจริงๆมันซับซ้อนนะครับนะมันซับซ้อนถึงขนาดไหนรู้ไหม
อืม
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจมันเป็น supranational ตัดสินด้วยเขาเรียกเสียงข้างมากแล้วก็อะไรครับออกมาเป็นกฎหมายได้แต่ถ้าเป็นความมั่นคงกับด้านเกี่ยวข้องกับทางด้านของอะไรครับต่างประเทศเป็น intergovernmental ต้องเป็นเสียงมติเอกฉันท์ยกเว้นบางอย่างแล้วก็อะไรครับกฎหมายที่ออกมาถ้าเป็นเรื่องเศรษฐกิจออกมาปั๊บมีผลบังคับแต่ถ้าเป็นเรื่องความมั่นคงต้องผ่านการอะไรการให้สัตยาบันครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นลักษณะของเขาเนี่ยเป็นลักษณะก็ dual ด้านหนึ่งเป็น supranational ถ้าเป็นเศรษฐกิจอีกด้านหนึ่งเป็น intergovernmental ถ้าเป็นด้านต่างประเทศกับความมั่นคงครับ
อืมครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มสูงที่ถ้าเกิดสมาชิกเพิ่มก็จะยิ่งพังง่ายขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับ
ใช่เลยเพราะมันสับสนมากและอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีอะไรที่มันซับซ้อนมากเลยครับครับใช่เลยครับ
อืม อืม ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ